คันนี้นะพี่ มีใบอิมวอย คันนี้ก็มีใบอิมวอยครับ คันนั้นก็ใบอิมวอย คันนี้มีเล่มกับ10 ล้อคันเนี้ย10 ล้อน้ำเนี่ยมีเล่ม10 ล้อคันนั้นก็มีเล่มกับ10 ล้อหัวลายๆนะมีเล่ม เดี๋ยว6 ล้อดำคันเนี้ย6 ล้อดำคันนี้ก็มีเล่ม เดี๋ยว6 ล้อดำคันนี้ก็มีเล่ม คันนี้ก็มีเล่มครับคันนี้ก็มีเล่ม คันนี้ก็มีเล่มคันนี้ก็มีเล่มครับคันนี้ก็มีเล่ม6 ล้อคันนี้ก็มีเล่ม10 ล้อท้ายเป็ดคันนี้ก็มีเล่ม แล้วก็ถังน้ำนู่นนะครับถังน้ำลูกใหญ่ๆนั่นไอ้นี่ไม่ใช่ ไอ้รถคันนั้นก็ไม่ใช่ ถ้ารวม3 ล้านบางทีเขาให้รถ วีโก้คันนี้ไปด้วยอีกคันหนึ่ง ถ้าจะรวมนะ นี่ก็ซากเหล็กนะครับเหล็กอันใหญ่ เหล็กเป็นกองๆมีหลังคามีเหล็ก เนี่ยมีซากกันเนี่ย นี่กันนี่ด้วย นี่ด้วย แล้วก็นี่ด้วย นี่ด้วย แล้วก็นี่ด้วยแล้วก็หัวกระซีนั่นด้วย แล้วก็นี่ด้วย แล้วก็โครงเหล็กเนี้ยโครงเหล็กไอ้พื้นกระบะรถเนี่ยไอ้นี่ด้วย6 ล้อ10 ล้อเนี่ยพวกเนี้ยทั้งกองเลย ทั้งคัสซีทั้งเครื่องอะไรที่อยู่กองกันเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยหมดเลย เนี่ยพวกเนี้ยหมดทั้งหมดนี่เลย กองหนึ่งเลย เนี่ยกองหนึ่ง นี่อันนี้ไม่ใช่ แล้วก็เนี่ยรถคันนี้คันหนึ่ง แล้วก็คันนั้นคันหนึ่ง เนี่ยนี่คันหนึ่ง แล้วก็หลังคานั่นชุดหนึ่ง